สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัวของ ทั้ง 2 เครื่องมือนะครับ ทั้ง GSS แล้วก็ TTS นะครับ เราจะมาดูว่าทั้ง 2 เครื่องมือนี้เนี่ยถ้ามาใช้คู่กันเนี่ยจะ มีหน้าตาประมาณไหนนะครับ แล้วหาจุด confirm การเข้าออเดอร์เนี่ยอย่างไร มีเงื่อนไขอย่างไรนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ใน part แรกเนี่ยเราจะพูดในเรื่องของเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขการพิจารณาการเข้าออเดอร์นะครับ ทั้งฝั่งหน้า sell แล้วก็หน้า buy เลยนะครับเงื่อนไขที่1นะครับ เราจะรอสัญญาณนอกกรอบของเครื่องมือ GSS ก่อนนะครับ ทั้ง sell ทั้ง buy เลยนะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่2นะครับรอให้เข้าใกล้หรือว่าแตะเส้น Trend Tunnel ก่อนนะฮะแล้วมีสัญญาณนะฮะทั้ง short ทั้ง long เลยนะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่3นะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นโซน demand supply หรือแนวรับแนวต้านหรือเปล่านะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่4นะครับ เราจะใช้เส้น trend line เนี่ยตีวัดดูนะครับ ตีประกอบดูว่ามันมีแท่งไหนที่มัน แตกแถวหรือเปล่านะฮะเพื่อดูความชัดเจนในการกลับตัวนะครับ หรือจะเป็นการหาจุด follow trend นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาตัวอย่างก่อนนะฮะตอนนี้เนี่ย มาเจอแล้วนะครับ ตรงนี้สวยเลยทีเดียว เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายทั้ง 2 เครื่องมือนะครับ ต้องขออนุญาตอธิบาย วิธีการใช้งานทั้ง 2 เครื่องมือแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เริ่มจากตัว TTS ก่อน แต่ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ เคยทำคลิป บอกวิธีการใช้งานทั้ง 2 เครื่องมือไปแล้วนะครับ ไปหาดูได้นะ ตัวของ TTS นะครับ เหมาะกับสภาวะตลาดที่มันเป็นเทรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นหรือว่าเทรนด์ขาลงเลยนะครับ ตัววิธีการดูแบบง่ายๆเนี่ย โดยเราไม่ต้องแบบ ถ้าดูอย่างเงี้ยดูจากตาเปล่าหลายๆคนก็จะดูออกอยู่แล้วว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้น แต่มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ยัง บางคนก็อาจจะมองไม่ออกก็ได้ตรงนี้ว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้นหรือว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่ดูชัดอยู่นะฮะโอเค มาต่อกันนะฮะ โดยเราจะใช้สีดูนะครับ ง่ายๆเลย เอาเมาส์หรือว่าไปแตะก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นแท็บเล็ตหรือว่าiPad อะไรพวกนี้ก็เอาไปแตะตรงสัญญาณนี้ได้นะครับ มันจะมีสีขึ้นมานะฮะหรือไม่จะไปแตะตรงมุมขวาบนนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นคำว่า trend แล้วก็ tunnel ข้างบนนี้มุมขวาบนนี้นะฮะ มันจะเป็นสีอย่างนี้ ชัดเจนเลยครับ ตรงนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับแล้วประกอบกับว่าตรงนี้เนี่ยกราฟเนี่ยวิ่งอยู่เหนือเส้น trend tunnel นะครับ ก็ชัดขึ้นไปอีกว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ GSS นะครับ GSS นะครับเหมาะกับสภาวะตลาดที่มันเป็นแบบ เหมาะกับสภาวะตลาดที่มันเป็น sideway นะครับ ไม่ว่าจะเป็น sideway up หรือว่า sideway down เลยนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะว่า ตัวของ GSS เนี่ย ตัวของเส้น borderline ของเครื่องมือ GSS เนี่ยนะฮะ เฉียงขึ้นนะครับ ประคองราคาขึ้นไปนะครับ ขึ้นอย่างนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เป็น sideway up นะครับ sideway up เราก็จะหาจุดสวิงเข้าฝั่ง buy ย่อ buy น่าจะปลอดภัยที่สุดนะฮะ <laughs> นะครับ แล้วรอให้เกิดสัญญาณ buy หรือสัญญาณ S เลย ตอนนี้เนี่ยเราเจอฝั่งหน้า buy นะครับจากนี้เราเจอฝั่งหน้า buy นะ เมื่อกี้ให้ดู หยุดให้ดูแป๊บๆนะฮะ <coughs> โดยเราจะรอให้สัญญาณเนี่ยอยู่นอกกรอบเส้น borderline ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง buy หรือว่าฝั่ง sell เลยนะครับ นี่ ถ้าฝั่ง sell ก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับ ฝั่ง buy จะอยู่ข้างล่างเห็นไหมอยู่นอกกรอบเส้น borderline นะครับทั้ง 3 เส้นเลยนะครับ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่1นะครับ เงื่อนไขที่1เนี่ยเราจะรอให้GSS เนี่ยเราจะรอให้เกิดสัญญาณนอกกรอบของเครื่องมือ GSS ก่อนนะครับ ตอนนี้เราเจอฝั่งหน้า buy นะ เป็นเทรนขาขึ้นด้วยนะครับ เราจะรอย่อ buy กันตรงนี้สมมุตินะ นี่เราจะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้มีสัญญาณ buy นะครับ โอเค มีสัญญาณแล้วนะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่2นะครับ เราจะรอให้กราฟเราวิ่งเข้าใกล้เส้น Trend Tunnel เข้าใกล้เส้น Trend Tunnel ก่อนนะครับ แล้วเกิดสัญญาณ long นะครับ ตอนนี้ฝั่งหน้า buy นะ เราจะรอให้กราฟวิ่งเข้าใกล้เส้น Trend Tunnel แล้วเกิดสัญญาณ long นะครับ แล้วก็ดูเราเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เมื่อกี้น่าจะอธิบายในส่วนของเงื่อนไขไม่หมดนะครับ จริงมันน่าจะมีมันมีเยอะกว่านั้นนะครับ มันมีเยอะกว่านั้น เราก็จะดูเทรนก่อนว่าเทรนตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเทรนแบบไหนนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นหรือว่าเทรนขาลงนะครับ เป็น sideway up sideway down หรือว่า sideway ออกข้างนะครับ เราจะดูกันตรงนั้นด้วยนะครับ นะฮะ โอเค ในเงื่อนไขที่ 2 ผ่านไปแล้วนะครับ รอให้เขาเกิดสัญญาแล้วก็เข้าใกล้เส้น trend tunnel เส้น trend tunnel นะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่ 3 นะครับ เรามาดูตรงนั้นว่ามันเป็นโซนอะไรหรือเปล่านะครับ เป็นโซนอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เกิดสัญญาณแล้วนะฮะ ตอนนี้มันเป็นโซนอะไรไหมนะครับ <coughs> ตรงนี้เราจะมองเห็นได้ชัดเลยว่าเขาทิ้งฐานก้อน demand ไว้นะครับ เขาสร้างฐานไปตรงนี้นะครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับ เราจะตีทั้งกรอบนี้เลยก็ได้นะครับ <coughs> นะครับ <coughs> ตรงนี้เนี่ยเขาทิ้งก้อน demand ไว้นะครับ เขาทิ้งก้อน demand ไว้นะฮะ หรือจะบอกเป็นแนวต้านก็ได้นะ จะบอกเป็นแนวต้านก็ได้นะครับ เขาวิ่งขึ้นมาเป็นเทรนอยู่แล้วนะครับ วิ่งมาเป็นเทรนอยู่แล้ว แล้วก็วิ่งขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็ทิ้งก้อนสร้างฐาน demand ตรงนี้ไว้ สร้างฐาน demand ตรงนี้ไว้แล้วเด้งขึ้นไป แล้วย่อลงมาเจอ demand zone นี้อีกแล้วเด้งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วเกิด โอเค ถือว่าเงื่อนไขที่ 3 เนี่ยผ่านไปนะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่ 4 นะครับ เราจะใช้เส้น trend line เนี่ยตีประกอบดูนะครับว่าภาพของการกลับ ภาพของการ วิ่งของกราฟเนี่ยเป็นภาพไหนชัดเจนหรือเปล่านะครับ เราหาจุด สวิงในการ buy อยู่นะครับ เราหาจุดสวิงในการ buy อยู่นะฮะ นี่ภาพมันก็จะประมาณนี้นะครับ เราตีเส้น trend line ดู แล้วมันเกิด price action ตรงนี้นะครับ แล้ววิ่ง เบรกเส้น trend line ไปที่เราตีวัดดูนะครับ เราก็สันนิษฐานได้เลยว่ากราฟอาจจะขึ้นต่อตามเทรนด์นั่นเอง นะฮะ มันก็ประมาณนี้แหละนะครับ ภาพของ Super Confirm มันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็คือมีสัญญาณทั้ง 2 เครื่องมือนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง back test ดูกันนะครับว่า จะใช้ได้ดีขนาดไหน เราจะมายกตัวอย่างให้ดูสัก 3 ตัวอย่างแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้ถือว่าผ่านไป สรุปง่ายๆเลยก็คือรอให้มันเกิดสัญญาณทั้ง 2 เครื่องมือนั่นเองนะครับ แต่ส่วนปัจจัยอื่นเนี่ยเราต้องดูกันอีกทีนึงด้วยนะครับ ตรงนี้สัญญาณ long กับสัญญาณ buy เกิดขึ้นแล้วนะ หลุดเส้น Trend Tunnel หลุดเส้น borderline ของ GSS นะครับ แล้วก็แตะเส้น Trend Tunnel เกิดสัญญาณ long นะครับ สัญญาณ buy ของ GSS ก็เกิด น่าสนใจตรงนี้เนี่ย มาตามเทรนด์ด้วยเป็นสีฟ้าแน่นอนนะครับ โอเค ถือว่า TP ไป นะฮะ หน้าตาของ Super Confirm ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเงื่อนไขที่เหลือเนี่ยก็จะดูในเรื่องของ Price Action เสริมขึ้นมาอีก 1 เงื่อนไขนะครับ ผมไม่ได้พูดนะเมื่อกี้นะฮะ เข้าใกล้เส้น Trend Tunnel นะครับ เกิดสัญญาณ long นะครับ หลุดกรอบของเส้น Borderline นะครับของ GSS นะครับ เกิดสัญญาณ Buy นะครับ แล้วก็ตีเส้น Trend Line ดูประกอบนะครับว่า มีการเบรกเส้น Trend Line ไหมนะครับ ถ้าเบรกเนี่ยก็จะหาจังหวะกด เข้าตามหน้านั้นเลยนะครับ ตอนนี้เป็นฝั่งหน้า buy นะก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ Super Confirm นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกัน จริงๆ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ในสถานการณ์จริงเราอาจจะ buy กันได้นะครับ เข้าใกล้เส้น Trend Tunnel นะ ถึงแม้จะไม่เกิดสัญญาณนะครับ แต่ว่ากราฟจะวิ่งหลุดเส้น Borderline ของ GSS ไปด้วยนะครับ น่าสนใจนะช็อตนี้แต่ เราต้องพูดให้ตรงตาม logic ที่เราอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้จริงๆเล่นได้นะครับ จริงๆเมื่อกี้เล่นได้นะฮะ เราเห็นได้ว่านะครับตัวของ GSS เนี่ย ตัวของกราฟเนี่ยวิ่งหลุดออกจากเส้นโมซูลของเส้น borderline แล้วนะครับ แล้วเกิดสัญญาณนอกกรอบด้วยนะครับ เป็นสัญญาณ sell นะฮะ วิ่งเข้าใกล้เส้น Trend Tunnel แล้วนะครับ มีสัญญาณ short ด้วยนะครับ จริงๆตรงนี้เล่นได้นะ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเข้าทุกเงื่อนไขเลยนะครับนี่เหมือนจะเข้าทุกเงื่อนไขเลยนะ ตรงนี้เราจะมองเป็น ตรงนี้เราจะมองเป็นรับเก่าเราจะมองเป็นแนวรับเก่าก็ได้นะครับ ใช่ไหมตรงนี้เราจะมองเป็นรับเก่าก็ได้นะครับตรงนี้เราสามารถมองเป็นแนวรับก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับเราจะเห็นได้ว่ากราฟเราวิ่งมาแตะแล้วไม่พยายาม ว่ากราฟเราวิ่งมาแตะแล้วเขาข้ามลงมาไม่ได้นะครับก็ ยืนอยู่อย่างนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปนิดนึงนะครับแล้วก็ทิ้งตัวลงมาแล้วทะลุเส้น แนวรับตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ขึ้นมาสัมผัสตรงนี้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านทันทีนะครับแตะปุ๊บล่วง แตะปุ๊บไม่ข้ามจริง เนื้อยังอยู่ในกรอบอยู่เลยนะครับแล้วเด้งลงมานะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าครบทุกเงื่อนไขเลยนะ แต่เราไม่ได้เข้า นะฮะ ตรงนี้อีกสินะ มีทั้งสัญญาณ buy แล้วก็สัญญาณ long เลยนะครับ อยู่เหนือเส้น Trend Tunnel นะครับเป็นสีฟ้าชัดเจนนะครับ แต่ดูจาก PA เนี่ยยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ แต่ถามว่าพอใช้ได้ไหมผมว่าพอใช้ได้ครับพอใช้ได้ นะฮะเพราะว่าเงื่อนไขอื่นๆปัจจัยอื่นๆเนี่ยค่อนข้างตรงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะ TP ไหม1:2 โอเคครับ TP ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวิเคราะห์กันว่าเงื่อนไขมันมีอะไรบ้างที่มันตรงนะครับ เงื่อนไขที่1นะครับมีสัญญาณนอกกรอบของ GSS หรือเปล่านะครับมีแล้วนะสัญญาณ buy ตรงนี้นะครับสัญญาณ buy ตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมนะครับ แล้ววิ่งเข้าใกล้เส้น Trend Tunnel นะครับเหมือนจะไม่ผ่านเส้น Trend Tunnel ด้วยนะครับแล้วเกิดสัญญาณ long นะครับ ในเงื่อนไขที่2นะ ต่อมาเงื่อนไขที่3นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นโซนอะไรนะครับ ตรงนี้มันเป็นโซน ตรงนี้เขาทิ้ง demand ไว้นะครับ demand เยอะอยู่นะครับ demand เยอะอยู่นะตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นโซนที่ก่อนที่เขาจะพุ่งนะครับ เป็นโซนก่อนที่เขาจะพุ่งนะตรงนี้เขาทิ้ง demand ไว้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มี demand อยู่นะครับเยอะอยู่นะ ครับ ประกอบกับว่าตอนนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้ว มีการยก low ยก high ชัดเจนนะครับยก low ยก high ชัดเจนนะฮะ ตรงนี้เขาทิ้ง demand ไว้นะครับ ยก low ยก high ชัดเจนนะครับแล้วประกอบกับว่าตัวของ TTS เนี่ยที่เราเอามาใช้เล่นใน สภาวะตลาดที่มันเป็นเทรนด์เนี่ยก็ ใช้ได้ดีเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ข้ามเส้น Trend Tunnel นะฮะเขาไม่ข้ามเส้น Trend Tunnel ลงมานะครับ ก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เขาน่าจะ วิ่งขึ้นไปต่อได้นะครับ เราก็เลยกด buy ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไป TP ให้เรานะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัว Super Confirm อีก 1 ตัวอย่างนะครับ อีก 1 ตัวอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ทุกเครื่องมือเนี่ยไม่มีเครื่องมือไหนที่มันสามารถทำกำไรให้เราแบบ 100% นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นการทำความเข้าใจตัวของเครื่องมือที่เรา ใช้อยู่นะฮะหรือเช่ามาอย่างไรก็ตามนะครับ แล้วแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยอีกทีว่าเราเข้าใจมันแบบไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆดู นะครับ สวัสดีครับ